อย่าหาว่าผมโม้ แต่ว่ามีลูกค้าหลายท่านซื้อซ้ำสูตรลดฝ้าของ DRO แล้วกว่า 12 ครั้ง เพราะอะไรได้เหรอ ว่าเขาเห็นผลตั้งแต่เดือนแรก ฝ้าจางลง ผิวสว่างขึ้น รอยดำดูลดลงชัด และที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะอาหารเสริมของเราเลือกคัดสรรอย่างจริงใจ ในการใส่ 5 สารสกัดตัวท็อปที่มีงานวิจัยรองรับชัด และช่วยเสริมฤทธิ์กันแบบสูงสุดในการลดฝ้า Pycnogenol เปลือกสนฝรั่งเศส ลดเมลานิน ต้นเหตุของฝ้า ส้มเลือดจากอิตาลี ปรับสีผิวให้กระจ่างใส ต้านแสง UV จากภายใน Pomegranate Extract หรือสารสกัดจากทับทิม กระตุ้นคอลลาเจน ปรับสมดุลฮอร์โมนให้ผิวดูเด็กลง Reduce Glutathione กลูต้าญี่ปุ่น ดีท็อกลึกถึงระดับเซลล์ Acerola Cherry วิตามินซีเข้มข้น ฟื้นฟูผิวอ่อนเยาว์ ยังไม่พอครับ เรายังมีเซรั่มที่ออกฤทธิ์เจาะจงไปที่ฝ้าฝังลึกใต้ผิว โดยสารสกัดจากงานวิจัย 11 ตัว ยับยั้งการสร้างเม็ดสี และผลัดฝ้าแน่นฝ้าฝังลึก ให้ค่อยๆ หลุดออกแบบอ่อนโยน เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกกลไกของการเกิดฝ้า จนฝ้าต้องร้องขอชีวิตเลยครับ นี่คือสูตรลับลดฝ้าที่หมอในคลินิกหลายคนไม่อยากบอกให้คุณรู้ เพราะมันแก้ที่ต้นเหตุลึกจริงๆ ก็คือ Pycnotica และ Bright Meliora Serum แบรนด์ DRO เข้าใจดีครับ ฝ้าไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงาม แต่ว่ามันกระทบความมั่นใจของเราทุกวัน หลายคนลองมาหลายวิธี หมดเงินไปเป็นแสน แต่ว่าฝ้าก็ยังไม่ดีขึ้น เพราะฝ้าไม่ใช่แค่เรื่องการทาผิวให้จาง แต่ต้องแก้ให้ถูกจุด ลดเม็ดสีที่ต้นเหตุ ฟื้นฟูเซลล์จากข้างใน และนี่แหละครับ เหตุผลที่แบรนด์ DRO ตั้งใจพัฒนาสูตรนี้ขึ้นมาจริงๆ เพื่อช่วยให้คุณไม่ต้องไปเสียเงินลองผิดลองถูกอีกต่อไป และถ้าวันนี้คุณพร้อมดูแลตัวเองจริงๆ แค่ทักมาหาแบรนด์ DRO หรือกดที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยครับ